โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอน เล่นยังไงให้พลิ้วนะครับโดยการแบบเอาปุ่มกระโดดมาไว้ซ้ายสับปืนแล้วก็ นั่งนะครับเอามาไว้ซ้ายหมดเลยนะสำหรับแบบนี้ก็น่าจะต้องเล่นตามนิ้วนะครับเพราะสองนิ้วก็ คงไม่ได้เนาะ หรือว่าได้อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมเล่นสามนิ้วเนาะ ก็ วิธีทำให้พลิ้วนะครับเทคนิคแรกเนาะเรามาดูปุ่มกันก่อนเลย นี่นะครับปุ่มปุ่มกระโดดของผมนี่นะ มาดูปุ่มอะไรเดี๋ยวผมทำชัดๆก่อนนะครับ มันก็ชัดอยู่แล้วแหละเพราะผมก็เพิ่งหัดนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยผมเอา ผมก็แบบ ไม่ได้เก่งอะไรนะครับแต่แบบพอรู้วิธีก็เลยอยากมาทำคลิปบอกเฉยๆนะครับก็ ไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วกับใครนะครับ นี่นะ แรกเราปืนมาฝึกในนี้ก่อนก็ได้นะครับค่อยไปหัดนะ ผมก็เพิ่งหัด จะประมาณ จะประมาณสองอาทิตย์นี้ ขั้นแรกนะครับ เราวิ่งแล้วเราหันหันมาทางขวานะครับสมมตินี่เป็นศัตรูนะ เรา เดี๋ยวเราวิ่งไปกดสับปืนด่วนแล้วก็ กระโดดนะครับ มันมันก็จะเหมือนแบบ นี่นะมันก็จะแบบ มันจะดูผิวแล้วเรายิงสับ ยิงสับ ก็จะเออเออหน่อยนะครับก็เพิ่งหัดเนาะ ก็ไม่ว่ากันนะครับเอาใหม่นะ เราวิ่งไป แล้วเราหมุนขวาแล้วก็กดสับปืนด่วนนะพร้อมกระโดด เราพร้อมหันกลับมาซ้ายนะ บางทีก็จะไม่เป็นนี้นะครับบางทีก็จะ บางทีผมกดไม่โดนนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะแบบ เอียงตัวไปแบบนี้นะ ขอปรับปุ่มแป๊บนะครับ นี่นะครับวิธีแรกเนาะเหมือนพิวๆนะ ก็จะแบบเหมือนเหมือนเอียงตัวไปนี่นะแล้วเราก็ยิง ยิง เอาใหม่ครับนี่เป็นศัตรูนะโดดเอียงยิง ยิง ก็ยิงแล้วสับแบบนี้นะ ยิง เทคนิคที่สองครับก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้เมื่อกี้เนาะการยิงแล้วสับปืนนะครับเราไม่ยิง ยิง ยิง นี่นะก็แบบทำให้เราพิ้วขึ้นนะครับเทคนิคนี้ ตัวนะครับนี่คือเทคนิคแรก เราต้องทำเร็วๆนะครับมันก็จะแบบเอียงตัวนะ ต้องหันขวาสับพร้อมกระโดด หันขวาสับกระโดดนี่นะ เราหันขวากดสับปืนด่วนพร้อมกระโดดหันไปซ้ายเลยนะครับทำทำเร็วๆนะก็จะเป็นนะนี่นะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็เทคนิคที่สองก็คือยิง ยิงแล้วสับปืนนะครับ ถามว่าทำไมผมเอานั่งไว้ซ้ายใช่ไหมครับเพราะเวลาเราตั้งไอ้บอลนะครับ เวลาเราตั้งไอ้บอลนะครับมันจะ ตั้งกดไอ้บอลแล้วเรานั่งมันจะได้แบบ เหมือนมัน ง่ายขึ้น อันนี้ก็แบบ มันก็อยู่กับคนด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะไปตั้งไอ้บอลในเกมให้ดูนะครับ โหอัดตัว อืม อย่างนี้หน่อยดิวะ อืม อย่างนี้หน่อยดิวะ มันอาจจะไม่ได้ยินเสียงในเกมนะครับ บางทีเพราะหูฟังอันนี้ผมใส่มันจะชอบไม่ได้ยินเสียงในเกมนะครับ ก็จะมาตั้งไอ้วอลให้ดูนะครับผม โอ้คนเยอะ นี่ครับตั้ง เอ้า ไม่ได้โชว์เลย เดี๋ยว คนเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะขอไม่ยิง ขอจะไปเอาไอ้วอลอย่างเดียวเลยละกัน ก็ เวลายิงให้ผิวนะครับ เราก็ต้องตั้งไอ้วอลแบบ ก็ไม่รู้ว่าบิดสำหรับทุกคนหรือเปล่านะครับ แต่ผมอันนี้ก็หัดพร้อมกับปรับปุ่มเลยนะครับ ไม่เกี่ยวครับ ผมไม่เกี่ยว โอ้ โอ้โห นี่ครับวิธีนะ วิ่งสับ เดี๋ยว วิ่งสับ เฮ้ย ขอไปที่แบบไม่ค่อยมีคนก่อนครับผม อันนี้ก็จะแบบ ถ้าใคร ไม่ต้อง ตั้งปุ่มตามผมก็ได้นะครับ ตั้งตามถนัดนะครับ ขอบอกไว้ก่อนเนาะ ก็แบบไม่ต้องเอาปืนสับ ปืนด่วนมาไว้นี่ก็ได้นะครับ มันแล้วแต่คนถนัดเลย ปุ่มกระโดดก็เอามาไว้แบบปุ่มสับปืนด่วนตรงนี้ก็ได้ ปุ่มสับปืนด่วนเอาไปแทนกระโดดก็ได้ อันนี้มันแล้วแต่คนนะ อันนี้ก็จะมาสอนตั้งบอลแบบพิวๆ มันก็จะแบบยิง ก็แบบต้องต้อง นี่นะ มันต้องแบบบิดตัวด้วย อันนี้ผมก็เพิ่งหัดแล้วก็แบบ ไม่ไม่ไม่พิ้วเท่าไหร่นะครับ ไม่พิ้วเท่าที่ควรนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าแบบอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็สำหรับใคร ที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ ถ้าผมสอนงงๆสอนไม่เข้าใจอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ เพราะว่าก็เป็นมือใหม่นะครับผมก็จะพยายามพัฒนาฝีมือนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย